สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยน ชุดซ่อมปั๊มบนของ All New D Max นะครับ ซึ่งชิ้นส่วนนี้ใครจะเปลี่ยนยกชุดก็ได้นะครับ ถ้าจะซ่อมก็ตามคลิปเลยครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับ คีมล็อกนะครับ ลูกบล็อกเบอร์สิบสอง ประแจขันแป๊บ ประแจแหวนข้ามปากตายเบอร์สิบ เบอร์สิบสองนะครับ คีมปากยาวนะครับ แล้วก็ด้ามขันฟรี ไขควงแบนนะครับ ซึ่งเจ้าตัว ปั๊มบนนะครับ ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ต่อไปจาก ปุกน้ำมันเบรกครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เราถ่ายน้ำมันเบรกออกก่อนนะครับ ดึงแผ่นกรองออกนะครับ ตัวนี้จะดึงค่อนข้างยากนะครับ ต้องใช้คีม ดึงซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันนะครับ จากนั้นก็ดูดน้ำมันเบรก เก่าออกให้ได้มากที่สุดนะครับ เราก็จะไปดูดน้ำมันเบรกที่ตัวปั๊ม คลัตช์ล่างนะครับ ใช้ประแจแหวนข้างปากตายเบอร์แปดนะครับ คลาย แล้วก็ดูดออกให้หมด จากนั้นก็ปิดไว้นะครับ เราทำการมาร์ก น็อตขันแป๊บนะครับ ใช้ลูกบล็อก ขันแป๊บเบอร์สิบสองนะครับ หรือใครไม่มีก็เป็น ประแจปากตายก็ได้ครับ แต่ว่า ค่อนข้างแน่นครับ ต้องระมัดระวัง จากนั้นก็ใช้คีมนะครับ ดึงคลิปล็อก รัดท่อนะครับ แล้วก็ดึงท่อออก จากนั้นก็ใช้ไขควงนะครับ ดึง คลิปล็อกออกนะครับ แล้วก็ดึงสลัก ยึดที่ยึดกับแป้นคลัตช์ออกนะครับ ใช้คีมนะครับ ดึง ตัวสลักออกนะครับ จะประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสอง ถอดน็อตที่ยึด ตัว ปั๊มคลัตช์บนนะครับ จะมีสองตัวนะครับ ตัวนี้ตัวล่างครับ ตัวบนจะ เอาออกค่อนข้างยากครับ เพราะว่ามันติด ครับโยกตัวนี้หลบนิดนึงครับ นะครับมันจะเอาค่อนข้างยาก ต้องใช้ ข้อต่ออ่อนนะครับ หมุนค่อยๆหมุนครับใจเย็นครับ ออกมาแล้วนะครับจากนั้นก็ดึงท่อขึ้นนิดหน่อยครับแล้วก็ ดึงออกมาได้เลยครับ หน้าตาเขาจะประมาณนี้ครับ แล้วก็ถอดแผ่นปะเก็นออกนะครับ เดี๋ยวมันจะขาดก่อนนะครับ ใช้ไขควงนะครับงัด ตัว ล็อกกับ ฝาล็อกนะครับงัดฝาล็อกออก จะมีสองข้างนะครับเป็นเขี้ยวกดไว้นะครับ ครับก็จะหลุดออกมาประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่เป็น จุดเก่านะครับ หรือถ้าใคร จะเปลี่ยนทั้งตัวก็ได้ครับไม่กี่บาทครับ ข้างในก็สกปรก นะครับดำเยอะพอสมควรนะครับ ครับชุดใหม่ชุดเก่าครับ นะครับเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็จะประกอบชุดใหม่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปครับ เนี่ยครับทาจาระบีนิดนึงครับ ก่อน ซ่อมนะครับต้องสังเกตตัวเสื้อกระบอกด้วยนะครับต้องไม่มีรอยนะครับ จากนั้นก็ ตีล็อก เข้ากับเหมือนเดิมครับตีเขี้ยวล็อกเข้าเหมือนเดิมครับ ถ้ามีปากกาหนีบจะดีมากเลยนะครับ ปากกาหนีบไว้แล้วก็ตีเขี้ยวล็อกลงนะครับ ก็จะประกอบนะครับ ใส่ปากเกน ดันเข้าตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ หมุนน็อต ล็อกแป๊บลงสักเกลียวสองเกลียวนะครับเพื่อ ดันระยะไว้นะครับ จากนั้นก็ใส่น็อตนะครับด้านในให้เรียบร้อย ใส่สลักยึดแป้นคลัตช์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาด้านนอกครับก็ใส่ท่อยาง ใส่คลิปล็อกตรงตำแหน่งเดิมครับ คลิปรัดท่อให้ตรงตำแหน่งเดิม จากนั้นก็ ใช้ลูกบล็อกขันแป๊บนะครับเบอร์สิบสอง ขันให้แน่นนะครับตรงกับที่เรา mark ไว้นะครับ จากนั้นเราก็จะเติม น้ำมันเบรกลงไปนะครับ โดย จะต้องใส่แผ่นกรองลงไปก่อนนะครับ เติมน้ำมันเบรกลงไป จนเกินขีดแม็กขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ต่อเครื่องไว้คำครับดูดน้ำมัน เบรกนะครับจากปั๊มคลัตช์ล่างนะครับ โดยผมจะเติมประมาณสามรอบนะครับให้มันลดลง เพื่อไล่อากาศออกให้หมดนะครับ นะครับอันนี้รอบสุดท้ายครับ เปิดให้ลดลงถึงระดับ แม็กนะครับก็เป็นอันเสร็จ จากนั้นก็เติมน้ำมันลงไปถึงระดับแม็กนะครับพอดีแล้วก็ปิดฝาให้เรา ย้ำคลัตช์ครั้งสองครั้งนะครับ แล้วลองเข้าเกียร์ดูก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ